กูยังเดินอยู่บนถนนเส้นเดิม ไม่ใช่เพราะหลงแต่เพราะกูรู้ว่ามันจริง โลกมันสอนให้กูเลือกเอง ไม่ใช่ให้รอใครมาบอกว่าทางไหนควรวิ่ง กูไม่ใช่คนพิเศษ แค่คนธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้ ผ่านคืนที่ใจมันแตก แต่ไม่เคยยอมให้ตัวเองกลายเป็นแค่เศษ มึงอาจเห็นกูเงียบ แล้วคิดว่ากูไม่มีอะไร แต่ความเงียบของกูมันเต็มไปด้วยแผนและเหตุผลข้างใน กูไม่รีบดัง เพราะกูรู้ว่าดังเร็วว่าจัดไป กูเลือกสร้างรากให้ยืนได้จริง แม้วันที่ไม่มีไฟ ถนนไม่เคยปรานี มันไม่สนว่ามึงพร้อมหรือยัง มันถามแค่ว่ามึงจะล้มแล้วลุกหรือจะล้มแล้วพัง กูเห็นหลายคนขายฝัน แลกยอดกับภาพที่ไม่จริง กูเลือกขายความจริง แม้มันไม่สวยแต่มันไม่ทิ้ง แรปเพื่อเสียงเชียร์ กูแรปเพื่อเตือนตัวเอง อย่าลืมว่ากูมาจากไหน ก่อนที่ชื่อเสียงจะทำให้ใจเปลี่ยน กูไม่ต้องการบัลลังก์ กูแค่ต้องการที่ยืน ไม่ต้องมีใครกราบแค่ไม่เหยียบกูตอนกูล้มก็พอจะฟื้น กูผ่านวันที่ไม่มีใคร ผ่านวันที่พูดอะไรแล้วไม่มีคนฟัง แต่ทุกคำที่กูพูดวันนี้มันมาจากวันที่กูต้องยืนคนเดียวจริงๆลำพัง มึงอาจมองว่ากูช้าแต่กูไม่เคยถอย กูเรียนรู้ว่าการอยู่รอดมันสำคัญกว่าการรีบไปแล้วหลงทางบ่อยๆ กูไม่ต้องพิสูจน์กับใคร กูพิสูจน์กับตัวเองทุกวัน ว่าวันนี้กูยังซื่อสัตย์กับเส้นทางที่เลือกกับหัวใจที่ฝัน ถ้าเพลงนี้มันไม่ดังอย่างน้อยมันก็จริง ถ้ามึงฟังแล้วรู้สึกอะไร แปลว่าใจมึงยังไม่ตายยังรับความจริง กูยังเดินอยู่บนถนนจริง แม้มันจะไม่สวยไม่ง่ายไม่รู้ แต่ทุกก้าวที่กูเดิน กูเดินด้วยชื่อของกูไม่ได้ยืมเชื่อใครมาชู กูยังเดินอยู่บนถนนจริง แม้มันจะไม่สวยไม่ง่ายไม่รู้ แต่ทุกก้าวที่กูเดิน กูเดินด้วยชื่อของกูไม่ได้ยืมเชื่อใครมาชู